สวัสดีครับแม่นกน้องโปรแกรมวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่ม
กันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
เทน
วันนี้มีสองคลิปนะคะเพราะว่ามีสองกล่อง
นี่ครับ สองที่ ใช่ครับนี่ครับ คือโมเดล One Piece สามารถเปิดไฟได้นะครับ ด้านล่างมันจะมีสวิตช์นี่ครับนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะ
ตัวไหนนะมีไฟ หรือมีทุกตัวเลยก็ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ แต่ secret ก็คือกล่องสมบัตินะครับ ไม่สามารถเปิดไฟได้ ที่ผมอยากได้คือตัวนี้
ใช่เหรอ
นะครับ แล้วก็สองตัวนี้พ่อผมอยากได้ตัวนี้ ผมก็อยากได้อีกสองตัวนี้ครับ อันนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ มา เราจะเริ่มแกะกันแล้ว เราจะแกะเบาๆนะครับ โอ้
แกะด้านไหนอะลูก
แกะ แกะยากครับเราแกะกันแล้วนะ สรุปเขาแกะยังไง นี่ครับ เปิดออกมาแล้วนะ นะครับเขาแถมสายชาร์จให้นะครับ นี่ครับ มีอันนี้ตกมา ดึงขึ้นมา นี่ครับ ได้ ได้อะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ ได้เป็น แลงกี้นะครับ
ตัวอะไรคะไหนโชว์หน่อย
นี่เปิดไฟได้ด้วยนะครับ นี่ระดับสองระดับสาม นี่ครับ นี่ปิดนะครับ เปิดได้สามระดับครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะครับ
บายบาย